สาธุสาธุสาธุขออนุญาตนะปู่เด้อ โอ้ฝนตก ฝนตกท่ามกลางสายแดด ครับอย่างนี้ก็อยู่วัด เกาะกลางครับวัดเกาะกลาง บ้านหนองแวง หนองแวงท่าพระนะครับหนองแวงท่าพระ หรือว่าหนองแวงสักหลัก อยู่วัด เกาะแก้วพิสดารนะครับอันเห็นอยู่นี่ก็คือพระล่วง พระล่วงโรจนฤทธิ์นะครับที่บ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำเครือวันได้มาทำการ ร่วมซอยเพิ่นแกะครับผมเป็นไม้ ไม้ตะเคียนนะครับเนี่ย เป็นไม้ตะเคียนนะครับไม้ตะเคียนทอง นี่ที่เขาไปได้แล้วห้องบัดนี้
ก็เปิดแล้วเนาะ
เออพระหัวหน้าเพิ่นมาทำบุญครับอ่ามาทำบุญ บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเป็นปีแล้วมั้งร่วมปีแล้วมั้งนี่เนาะมันบ่ถึงปีไปนี่ ประมาณบ่ถึงปีก็ยังหน่อยหรือมันปีนึงมั้งนี่บ่าวเลาะฮ้านกับหัวหน้าใหญ่เพิ่นบ่ได้มา อ่าอยู่วัด ไอ้หยังก็ วัดชื่อเพิ่นวัดเพิ่นชื่อว่างใดบ่อยู่วัดเกาะแก้วพิสดารแหละแต่ว่าชื่อวัดแท้ๆบ่รู้ว่าชื่อว่างใดอยู่วัดบ้านหนองแวงนะครับบ้านหนองแวงสักหลัก อ่าอยู่นี่ก็เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือพระพุทธรูป พระพุทธรูปไม้นะครับเป็นไม้แกะอ่าแกะจากไม้อ่าเป็นไม้ตะเคียน ที่บ่าวเลาะฮ้านได้ลงให้ อ่าพี่พี่น้องพ้องปายได้รับชมกันตั้งปีก่อนนะครับช่วงปีก่อนช่วงโควิดมาแห้งนั่นแหละครับที่มาร่วมแกะกับหมอลำเครือวันจังกะจาง แล้วก็หลายคนครับมาร่วมแกะซอยกัน อ่า ไม้ได้มาจากวัด บ้านหมอลำที่นครมั้งฮะ ฮะ ไม่ได้เขียนไหม
บ้านที่ไอ้ที่นครน้ำเราก็อยู่วัด
อืมอืม
น้องบัวดีมีนั่น
เอออยู่วัดบ้านหนองบัวดีมีก็มีครับไม้ตะเคียนเป็นไม้ตะเคียน เป็นไม้สองคันจำบ่ผิดก็ประมาณสองต้นมาร่วมใส่กัน อ่าสองต้นมาร่วมกันแกะเป็นองค์เดียวกัน พระหลวงโรจนฤทธิ์ คล้ายๆปางประท่านพ่อนยืน โอ้ดีใจแห่งหลายบ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำเครือวันได้ไม่ มีส่วนร่วมในการ สร้างองค์พระใหญ่ครับ เป็นพระไม้องค์ใหญ่นะครับในเขตขอนแก่นว่ามีองค์นี้ก็ใหญ่เติบอยู่เด้นี่ ว่ามีองค์นี้ล่ะ <laughs> ใหญ่เติบในเขตขอนแก่นว่าใหญ่คักแล้วครับเนี่ย อันนี้ก็ ครูบาอาจารย์เพิ่น แกะยันไว้ตัวนี้สลัก โอ้เพิ่นสลักยันไว้พร้อม ครูบาอาจารย์เพิ่นสลักยันไว้พร้อม โอ้นานทีมา นานๆเทียมาบ่ได้มาร่วมปีแล้วมั้งครับแต่ช่วงโควิด น่าจะอยู่ประมาณปีคันบ่ว่าปีกว่า บ่าวเลาฮ้านกับหมอลำเครือวันก็ได้ แต่ก่อนก็มาแกะไม้ซอยเพิ่นตอกป๊อกๆอยู่นี่แหละครับช่วงโควิดก็ได้ วันนี้มาโดนก็จนที่ลืมทางเขาวัดแล้ว วันนี้มามา อ่าส่งซองครับผมอ่ามาส่งซองมาฝากซอง อ่าฝากซองกฐินผ้าป่าเพิ่นมื้ออื่นครับเป็นบุญมหากฐินนะครับอยู่วัดป่าหินเกิ่งทั้งมันจาคีรี บ่าวเลาะฮ้านก็เลยได้ได้มาฝากซองกับหลวงตาเพิ่น เพราะว่ามื้ออื่นก็ติดงานลำครับติดงานลำอยู่ อำเภอหนองสองห้องขอนแก่นเฮาพุ่นล่ะมื้ออื่น พบพ้อกันเด้อกับทีมงานแม่ครูดอกเตอร์ราตรีศรีวิไลศิลปินแห่งชาติใหม่ใหม่ป้ายแดง ปีนี้นะครับผม โอ้สถานที่เหมาะเจาะเลยพี่น้องเป็นตะ ภาวนาขนาดเลยนี่ สถานที่บางนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า ก่อนหน้านี้คือ ตามที่ครูบาอาจารย์เพิ่นว่า เป็นหม่อง สถานที่สำคัญนะครับเป็นเขตอภัยทาน แล้วก็มีข่าวๆมา แต่ก่อนหลวงปู่หลวงปู่อาจนะครับผมอาจ หลวงปู่อาจหรือว่าสมเด็จอาจขอนแก่นเฮาแหละครับอาจพระเถระเพิ่นก็ได้ละสังขารไปนานหลายปีแล้วครับ เพิ่นก็เคยมา ปฏิบัติธรรมหรือว่าบางคนก็บอกว่าเพิ่นเคยมาอยู่นี่ เป็นทางเที่ยวของเพิ่นนะครับเพิ่นอาจสิเคยมา พักจำศีลภาวนาอยู่นี่อยู่อยู่เกาะกลางเนี่ยหม่องนี้นะครับเขาเอิ้นเกาะกลางนะครับผม เกาะกลางหมายความว่า อยู่กลางน้ำเด้พี่น้องนะครับอยู่กลางน้ำ ก็เลยเอิ้นเกาะกลาง เกาะกลางบางคนก็เอิ้นเกาะแก้วพิสดารนะครับ เพิ่นก็เลยได้มาสร้างพระ ปางโรจนฤทธิ์พระล่วงโรจนฤทธิ์ปางประธานพรยืน ไว้อยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับ ผู้ใดบ่ทันเคยมาก็มาเด้อพี่น้องเด้อครับมาร่วมทำบุญได้ครับ ส่วนวัดเพิ่นก็อยู่ข้างในครับอันนี้ผม บ่าวเลาะฮ้านมาถ่ายให้เบิ่ง พระพุทธรูปองค์สำคัญซื่อๆ อ่าอยู่ข้าง วัดเกาะแก้วนี่ล่ะอยู่เกาะแก้วพิสดารกลางน้ำล่ะ อ่ะไหว้พระก่อนเฮา ไหว้พระขอพรก่อน
บ่ถูกบ่ต้องจุดก็ได้เพราะว่ามันเทื่อทางมีลมมีหยัง
นี่ก็ โอ้ สาธุสาธุเด้อ พระแม่ตะเคียนย่าตะเคียน ซื้อเหล้าซื้อวางได้ก็เหร
จันหอม
ย่าจันหอมติเออแม่ย่าจันหอม เราเป็น ตะเคียนทองแกเป็นรูปพระแม่โพธิ์ศพบ่เหรอ หรือมันเป็นแม่ธรณีโอ้พระแม่
เทียนเหรอ
ย่าตะเคียนอยู่แต่ว่าเพิ่นแกเป็นรูปทรง พระแม่ธรณีติวะ เพิ่นแกเป็นรูปทรงพระแม่ธรณีบีบมวยผมคือมันแกเป็น รูปพระแม่โพธิ์ศพ พระแม่ธรณีมั้งนอนบ่ มันถือดอกบัวลืมแล้วเด้ พระแม่โพธิ์ศพอีกองค์หนึ่งอยู่วัดเอออยู่วัดเชียงสำราญพระแม่โพธิ์ศพ องค์นี้เป็นพระแม่ธรณีแหละเป็นย่าจันหอมจำบ่ผิด นี่ก็คือสุดเล่าเนี่ย นี่ชุดพร้อมได้ครับพี่น้อง ชุดที่ ผู้เพิ่นมาบนบานมาขอพรขอหยังไว้เพิ่นก็สม ปรารถนาหรือว่าเพิ่นสมพร เพิ่นก็ได้มาแก้บน โดยการเอาชุดมาถวาย ของย่าจันย่าจันหอมนะครับอยู่วัด เกาะกลางแก้วพิสดารนี่ล่ะ อ่านางกวักหัวหน้าใหญ่ก็ยังอยู่ตัวนี้โอ้ยสาธุสาธุนางกวักหมอลำเครือวันน่ะมาถวายแต่สองปีที่แล้ว <laughs> มาถวาย <coughs> ช่วงโควิดเนาะช่วงนั้นเนาะ มาถวายสองปีที่แล้วยังอยู่ตัวนี้ นางกวักพระแม่นางกวักของหมอลำเครือวันเดี๋ยวนี้จำได้อยู่นี่ เออมาถ่ายตอนนั้นแม่นบ่ แม่นแม่นแม่น สองปีที่แล้วครับบ่ได้มา <laughs> บ่าวเลาะฮ้านก็บ่ได้มาโดนแล้วบ่ได้มากราบ
ไปลำไสไปลำอุทัยธานี
บ่ได้มากราบปู่ย่าตายายโดนแล้วย่าตะเคียนทอง ไม้ตะเคียนทองโอ้ยสุดเล่ามีแต่สุดงาม นางคนสวยตัวนี้ <laughs> เออผู้ขาสมพรปากเด้อปู่ย่าตายายผู้ขาสิเฮ็ดตามสัจจาวาจาผู้ขา โอ้ยอลังการงานสร้างอยู่หม่องเหมาะหม่องงามแล้วล่ะลาวบัดนี้ พาเฮาไปเบิ่งจุดใหม่จั่งออกเดินทางกลับต่อบัด เบิ่งมุมนี้ก่อน อ่ามุมนี้บ่ได้มาโดนแล้วบ่รู้หัวแต่เห็นมุมนี้ อ่ามุมนี้ก็มีย่าตะเคียนคือกัน โอ้มุมนี้เพิ่นสร้างใหม่ตัวนี้ อืมบ่าวเลาะฮ้าน ว่าแต่เห็นพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้มาเป็นปีแล้วครับ เพิ่งเห็นว่ามุมนี้ก็มีคือกัน แม่นางจันเทวีตัวนี้แม่นางจันเทวี โอ้สาธุสาธุขออนุญาตเด้อ พระแม่นางจันเทวีย่านางจันเทวีเอ้ย ผู้ขามาขอ อนุญาตมา กราบขอพร องค์ปู่พระหลวงโรจนฤทธิ์เลยแวะเข้ามา กราบไหว้พระแม่นางจันเทวี สาธุสาธุสาธุขออนุญาตนะ โอ้มีสุดคือกันสุดสวยก็มีตัวนี้ โอ้แม่นางจันเทวีคือผู้งามเนาะเนาะ ครับ แดดเปรี้ยงๆอยู่ครับแต่ว่าฝนตกครับพี่น้องแมวครับได้เวลากลับแล้วครับผม อ่าได้เวลากลับแล้ว มีโอกาสหน้าพุ่นละโอกาสหน้าฟ้าใหม่บ่าวเลาะฮ้านกับหัวหน้าใหญ่ก็จะได้มา กราบขอพร นะครับปู่ย่าตายายหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่วัดเกาะแก้ว พิสดารนะครับผมอยู่บ้านหนองแวงซักลักนะครับผม หรือว่าหนองแวงทาพระนะพี่น้องเด้อกลับกันครับกลับแล้วครับ ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆโชคดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้อร่ำร่ำรวยครับพบกันใหม่อีพีหน้าครับสวัสดีครับ